สบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พบกับช่องของ
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้ทุกคนน้องดิมน้องด้าเนาะจะมาเสียหญ้าสวนซึ่งสิเป็นหญ้าหอมเปกับหอมลาบเนาะซึ่งสองหน้านี้แบบอ่ะมันยังมีผักอยู่เนาะเนาะก็เลยแบบย้านมันตาย
แม่น
<laughs> ก็เลยว่าสิมาลกออก ถ้าแบบโอ้โหถ้ามันตายก็เอ้ยถ้าถ้าหญ้ามันท่วมหลายมันสิตายเนาะ
แม่น
แม่น หญ้าอันนี้ นี่ทุกคนหอมเปแล้วดิมจะกำลังได้สิลกนี่แบบ
ใบหญ้าเลื่อยแบบเลื่อย
อื้อหือหญ้า เต็มเลย เดี๋ยวสิลกออก ไม่ใส่ด้า ฮะ อ๋อจก โอ้น้องได้จะเอาจกมาเฮ็ดเลย อันนี้ก็เป็นตอนคล้ายแรง โอ้ยยุงกะกัดเนาะ อูดยุงเลยทุกคน อูดอยู่ว่าหั่น เดี๋ยวสิลกออกให้หมดเลย หนามนี่นะเนาะ นี่นะหนามออกไหม
หนามสิ
นี่นะงาหนาม เดี๋ยวสิลกหญ้านี่ออก
แม่น
โอ้ เกือบถึกมือ
บ่ถูก
ถึกก็มันกี่แปะแต่แต่มันทางหลังมันบ่แม่นอันนั้นซื่อๆ เดี๋ยวสิลกให้ได้หลายที่สุดเนาะ เพราะว่ามัน มันแบบหนำหลายโพดแม่นบ่เขาว่าหนำแม่นบ่เอออุ้ยอันนี้บ่แม่นอันหญ้าคันนะบ่แม่นหรอก เดี๋ยวแถวนี้ก็สิลก น้องด้าใช้จกน้องดิมเอามือเลยเนาะ เพราะว่ามันลกง่าย
เด้อ
แต่จกแม่นอันถ้ามีหนามอันบ่เจ็บมือแล้วเนาะ
เยี่ย งานคือของปีพอนั้น คือก็บ่นี่ในหิจ้ะ
นี่ขอบหอมเปรี้ยวไว้ซ้ำกันเนาะ นี่อ่ะอันนี้ไปเห็นละ ก็บ่ได้ใหญ่แบบนั้น
ในหอมปี
อืมนี่หอมเปรี้ยว นี่ อุ้ยบนนี้ก็มี เอามันละ อุ้ยด่าหนาม ไม่มีทางออกได้ไหม
ดู
คัน อุ้ยแทงหอมปีแล้วนี่
หอมปีสิ
นี่ ใบมันขาดเลย ออกแล้ว อืมหอมหอมเลยอะ
หอมหอมปี หอมหอมปี
หอมคล้ายๆหอมลาบนี่แหละ แต่มันบ่เป็นหอมลาบ
อือฮึ
หอมปี นี่ยากก็สิดึงออก
หอมเปแถวนี้บ่มีแล้วสิบ่เนาะ
แม่น ยามฝนมื้อเช้าว่าสิเฮ็ดแต่เช้าแต่ฮักเปียกเปื้อนน่ะเอ้ยตอนนี้ก็ยังเปียกอยู่แต่ก็เอาไข่กันมื้อเช้า
แม่น
จักหน่อยน้องดีมก็สิไปรับน้องดี
ไอ้ดีสิบ่ฮอดบ่
แม่นเพราะว่าถ้ากลับถ้าพ่ออ่าสามโมงแล้วพ่อบ่มาแล้วเอ้ยไปรับดิ
อันนี้หนึ่งโมง
แม่น พี่ฝากซื้อหยังวะ
หึ
พี่ฝากซื้อหยังวะ <laughs> โอ้ยคัน
บ่ได้ฝากเพื่อนเด้
เออ นี่
มีได้เพราะว่าเงิน เอื้อยเอาเงินเอื้อยไปก่อน
แม่น บางทีฉุกเฉินอันรถเป็นนั่นเป็นนี่
เพื่อ เออ บ่ได้ฝากซื้อจ้ะ เสียเงิน
เบื่อ มือหยุ่มเลยเนาะ มือเปื้อนแล้วค่อยไปล้างเอา นะจ๊ะ นี่ทุกคน
แถวนี้บ่มีหอม
หอมเปรย์
ละมั้ง
ลกออกมา
แต่ ซื้อหอมปีแต่ว่าใส่ปีบ่ได้
ภาษาไทยไม่ภาษาอันหอมอย่างวะ
ใบเลื่อย
หึ
หอมใบเลื่อย
ไม่เหรอ หอมใบเลื่อยน่าจะบอก ใช่หรอ โอ้โหกำน้ำเลย
เห็นก็เจ้าเว้าอยู่ได้หอมใบเลื่อย
อู้อันนี้น้ำสีเหลืองมาจากมือเลย
ว้า
โอ้เฮ็ดท่าอะไรมันติดผมนี่แหละมันเสียบข้างกลางเลย
เดี๋ยวนี้ไอ้ดิม
อืม
เจ็บคนกลางเลย
มีบนนี่นะไว้บนแถวนี้นะ
เนี่ยคนกลางเออ
เอานะนะ
ไอ้แค่ เออเออเออน้ำปักมือเออเออให้น้ำ
อืม ตั้งเสียบเลย
เก็บไปได้มือ
บ่มีไม้เนาะ ตั้งขึ้น โอ้อันนี้หอมปีหอม
งั้นเอา
นี่ทุกคนก็สิได้ประมาณนี้ละ นี่ เดี๋ยวสิจับให้เบิ่ง
เรียบร้อย ตัด
นี่ขนาดนี้ก็แบบ
ทางหนามออก
นี่อันนี้ก็แม่นนานหอมเปรย์
น้องสิไปทางหนามเยอะอยู่ทางนั้นเด้อ
โอเคแถวนี้ละกันใหญ่คือกันแถวนี้นะนี่ทุกคนเขตหอมหอมมันมีแต่ซ้ำนี้
เว้ยนะ
แถวนั้นบ่แม่นละเออแล้วสิ
นี่ ตัดหนาม
ทางของโลดทางของโลด
เอ้ยหนามตกขา
น้องดาวว่าน้องดาวสิไปทาง อ่าอหยังเกาะ
หนาม
น้ำตัวมันเอาใหญ่เนาะ นี่ ทางพุ่นเลยทางยืนยึดทางนี้
บ่เยอะกับเบิ่งดู
พอดีเฮ็ดแล้วสอพอดีสามโมงไปทำน้องดี้
พี่
โอ้โหละยังยังมาใส่กล้องใช่ไหมยังไม่เห็น ทุกคนเบิ่งหนามอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเป็นหนามหุ้ย โอ้ย
ตัวเดียว
เหยียบอันอูดยุง
หืม
นะ
เหยียบเหยียบเป็นตัวเดียวเนี่ยเป็นค่ะ
หักเลย น่าจะยำเขาเขานี่แหละ อืม
แกงนอกบ่เหยียบนอกไปแกงนอก
เฮ็ดเป็นสมอ เออแม่เคยสอนอยู่กันเนาะวู้ คือเราเป็นหญ้าลงหักออก หญ้าเถาะยอดซื่อ
ถึงเราไม่ได้เป็นสายเปย์แต่เราทุ่มเท ให้เธอได้ทุกอย่าง
เย็ด แล้วบอกกับไฟมันเลยเนาะตอนทำอิฐนะมันมืดละขจูดมืดละขจูด
เอาไหม เดี๋ยวหนักออก
ลกไปลกมากะคักอยู่เลย
ออกเดินนะด้วยทำยาเสียส่ง
เออ เอาออกเลยนะไม่อยากเสียโสมใช่ปะอือหือเป็นตาย้านเนาะคำเว้าหัน เอาออกเด้อน่าถ้าบ่อยากเสียโสมอ่าบ่อนใดบ่มีผักน้องดิมกับน้องดาก็สิบ่เอาออกเนาะซึ่ง อ่า เพราะว่าจังได๋เอาออกก็ฝนใส่ก็ ลุกเอ้ยมันใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วเนาะ
เย่ ถึงเราไม่ใส่สีแต่เราต้องเจอได้ทุกอย่าง อือฮึฮึว้ายว้ายน้ำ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 จะ
อืม อืม น่ะ หรือว่าเฮ็ดหนานนี่บ่หรือแล้วได้ไปเฮ็ดหนานตัวหอมลาบ
โน
<laughs> เฮ็ดนำกันช่วยกันไปเนาะแล้วแล้วกัน
แม่น
นี่
โอ้ อันนี้ก็แม่นเลยค่ะหอมปี
อือฮึ เอื้อ มื้อนี้เอ้ยช่วงนี้น่ะฝนตกทุกมื้อทุกมื้อข้าวพอแล้วก็เฮ็ดเป็นข้าวหว่านจักสิได้ข้าวจักเป่าเนาะปีนี้ข้าวนาหั้นน่ะ
เออเยอะมากเลย
เพราะว่าถ้าถ้ามันแช่น้ำมันบ่ออกเดะ
ดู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  ดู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 
ชึบ
ชอบเป็นไฟเดินชอบเป็นสายดู สีหอมเขาก็ติดมั่วสุม อ้าวตัวใดแปดอ้าวสีนี่ โยสตรอเบอรี่เนาะสีเอามาปลูกอยู่นี่บนเนาะ
เอาย้ายบ่ตายว่ะ
มันก็ย่านตายอยู่หั่นแหละ
เออทุกคนเมื่อกี้แหละว่างนึงน้องดิมไป เก็บผักบงมันบอกมาใส่ต้มมี คันใดพัดพอแล้วเอาไว้ตั้งแต่ปีกายหมดอะ
อุ้ยเอเดม
ฮะ
ย้อนอย่างไปเจ็บๆเลยดิ
อ่า
มีที่กระเดือน
อ่าคันใดพัดอันพอแล้วไปใส่ตั้งแต่ปีกายเซ่น้ำอยู่เสืออะตากแดดตากฝนบัดมื้อนี้น้องดิมไปเก็บผักบงว่าซ่านลงไปฮอดขั้นสุดท้ายน้องดิมก็ไปนั่งเก็บตอนแรกก็บ่ได้อ่า ก็คล้ายๆสิหักอะแหละไม้แบบโดกๆน้องดิมก็เออบ่หักดอก วันลงไปบ่เก็บเก็บเก็บได้หน่อยนึงแหละคันใดหักตุ๊บนึงน้องดิมก็เลย อืมสำนี้ก็พอแล้วแหละ
ตกน้ำบ่
บ่เก็บละ <laughs> ย่านปีนก็พอแฮงเคียบปีนขึ้นมา
บ้านน้องได้เลยเนาะไปนั่งอยู่หันบ่กินรถบ่เฮ็ดเป็นหยัง
สงสัยเหยียบถือบอลนั่นน่ะ มันมีบอลโดกบอลหนึ่งเนาะ
มันหัก อืม ก็มีบอลดกวันนึงไอเดียม
อือหือยุง
พี่นามาดู เฮ้
เว้ยบ่ย้านดอกขี้เดือน ย้านยุงหลายกว่า กัดหลายจะเป็น ไข้ยุง น้องดีมก็ อ่า เสิ่งแล้วเป็นที่เหียบห้อย แล้วก็จบแล้ว
เออเฮ้อตายว่ะ
แต่ สิได้ขึ้นบ่ขึ้นบ่ฮู้สดอะ ถ้าเบิ่งผลออกเนาะ ว่าผ่านหรือบ่ผ่าน อือหือยุง ยุงเจ้าก็เยอะเหลือเกิน
เราไม่มีหอมเปรย์
เยอะมากเลย ได้เอามือไอ้ว่าเฮ็ดเอามือไว้ก่อนน่ะดะ
เอาหนังออก
เมื่อใดมีมีหนามก็อันเฮาค่อยเอาจกเอา มือมันดึงดึงออกเลยดิ นี่ นี่
เจอหนังบนออกก่อน
ฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจน้องดีกงด้าด้วยนะคะทุกคน มาเบิ่งกันว่าตัวเฮ็ดแล้วน้องดีกงด้าสิได้ตุ่มจากตุ่มตัวตุ่มยุง
ไอเดียม
ฮะ
ตัดให้มันงามบ่
อู้ได้นี่นะน้ำนะ
เอาหนามไปไม่ใช่
นี่เรียกเป็นพุ่มดีเลย
จะไปดูสิ
เอาน้ำออกแล้วเขาค่อยมาดึงน้ำกัน เห็นแล้วมันบแล้ว ใช่ไหมเพราะว่าสามโมงแล้วจะไปแล้วทำบแล้วอยู่นะ
ไปใส่
เธอได้ทำคนเดียวนะไปฮับน้องดีบอ
ไปเลยวะ ฉันก็นึกว่าเธอจะไปเลย
ไปเลยไปอยู่ซ้าย
นรกหรือสวรรค์
จากแล้ว
อุ้ยนอ
มันหัก นี่แหละน้ำ
ที่ห้องจุดมืด
เอื้อ นี่ลกน้ำไม่ออกเฉย เออ วันนี้น้องด้ากับชิมาไซมือน้ำกัน
ใช่ไหมมันเริ่มคัน
นี่ได้เท่านี้นะเอาเอาเสียมเคลียร์ออกเอาเดี๋ยว
อีบง
เห็นบนนี้ก่อน
นี่วะ
อืม
เขียวพวกนี้
มันมีหนามอันนี้ดักกวดออกไปเลยเสียแล้วล่ะ
เออเออยุง หอมติดแบบนี้
บอกแล้วยุงหลายอีหลี อึด หืม
เอาไว้เป็นหน้าพร้อมกันนะทุกคนนะน้องดิวน่าจะได้จักตุ่ม
เออ จับหนามโอ้ อืด อือหือ ยุงก็หลายหลาย อืม น้ำก็หลายยุงก็หลาย
โอ้มีสอง
เครือนี่นะว่าก็หลาย โอ้โหด้าโอ้ยหอมเป็นทึกทึกเสียมออกไปหมดวันนะ
อืม
เรียบร้อยสวะ
เรียบร้อย
แปลนหมดทั้งทั้งทั้งหญ้าทั้งทั้งหอม
เนี่ยเกือบเกือบเอาตัวนี้ไปพร้อม
ไปหมดเลย โห ไว้ไว้กระตายไปมันสวะ ชึบใกล้สิแล้วแล้ว นี่ แต่มันสีหกหกนิดนึงเพราะว่า อันนี้นะเครือมันใหญ่โพดหักออกเลยบอก
คืออะไร
นี่นะ หอม เนี่ยมันเนาะ
ต้นนี้ตัดเลยนะ
ตัดเลย เฮ้ยอันนั้นต้นอย่าง อ๋อต้นนั้นตัดเลย โอ้เสียมมาขวะหน้าเลยเนาะ
เขียวออก
อือหือยุง เขียวออกดังเบี้ยวสิ
ฟันเหรอ
ชื่อ
ปากจะเสียหรือเปล่าอีกตัวหนึ่ง
อือหือยุง
มือขึ้น
โอเคทุกคน ตัวนี้ก็สีแล้วล่ะเดี๋ยวลองดีใช้เบิ้ง นี่นะจ้าทุกคนว้าวตอนนี้ก็ แล้วล่ะนี่อันนี้ก็สีเหลือแต่หอมเนาะอันมันอยู่มันหญ้านี่บ่แม่นหญ้าทุกคนมันเป็นดอกเนาะเนาะ
ดอกก็ดอกทอง
นี่ บนหน้าน้อยๆก็มีแต่ซ้ำนี่อันนี้มันหญ้าที่มันขาดเดี๋ยวลองดิวค่อยมาแปลงใหม่ตัวนี้ทุกคนน้องดักกับเกาะไปนำเลย แถวนี้ก็สิบ่มีผักน้องดิมก็สิบ่เฮ็ด
มาเบื้องนอกเลย
อ่าบันนี้ต้นน่ะหน้าไหนวะหน้านี้น่าจะบ่มีแล้วนะเนาะเอาหน้านั้นเลย
มันมีเพียเซียนอยู่
โอ้ยุง มีวะเนาะอู้สองนอ
เยอะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวมาต่ออ่านานหอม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 ลาบ <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวมาตั้งกล้องให้กันเลย
นี่หยัง
โอเคนะคะทุกคนขณะนี้กันดีกับซิมา
ทุกคนไทยหูแดงว่านี่มันต้นหยาง
ต้นมะขาม
หมูแม่น
มะขาม
อืม ต้นที่
จืดนี่ทุกคน เดี๋ยวสิลกออก
ลูกเอาเลยวะ
บนนี้ก็หลายอุดาบนตัวนี้แม่ว่าไปต่ำละโผล่ใส่สิวแล้วมันอันนั้นน่ะ
เพราะ เออ
ออกไม่ต้องลกที่มันนะ
แต่ตัว ตัวนั่นแหละน้องบอกว่ากินก็ได้ค่ะ
กินได้สบะ ไม่ต้องลกทิมเลยอันนี้นะ ลกอันอื่นเอา
อายมันเราคนเป็นหมอแบบ
เอาตำตำกินแล้วเป็นอย่าง
บริตามกินล้างแล้วกินเลย
อ๋อล้างแล้วกินเลย
อืม
ช่วยอย่าง
ช่วยให้สุขภาพเราแข็งแรง
ช่วยให้สุขภาพแข็งแรง ลกออกปึ๊บ
ถ้าพกเสนากะสิเฮ็ดหน้าใส
อืมแมนเอาไปเฮ็ดแบรนด์นะเพื่อนเนาะ
อายนั้นเฮ็ดอะไรเด้
ฮะแมน
อืม แบรนด์ธรรมศาสตร์ ซองงานสุดเด้เพิ่นว่านี่
แม่นเองเนาะ
อืม
เพราะว่า อ่า
มันบ่ได้อยู่เลยเพิ่นว่า
มันปลูกบ่ได้มันขึ้นตามธรรมชาติเนาะน่าจะ ปลูกได้บ่วะว่าบ่ได้บ่ฮู้
อันนี้น่ะออกอยู่ต้นสตรอเบอรี่น้อยหลาย
แม่น
น้องน้องดงน้องทิมเบิด จะทิมเบิด
ชึบ ทุกคนน่านแถวนี้นะแบบโอ้โห มันหญ้าน้อยแต่ฮักแบบ
อืม มีอันนี้หลายพร้อมแต่น้องทีมบางดาสิบ่เด็ดออกแต่น้องดาจะ
เอาออกเลยบ่แถวเจียนี่ก็มีบ่ก็หลายดิ
อะเจซะ
นี่
ว่าหน่อยเดียวนึงพกเสนายังบ่พอ
เอาก็เอาแต่สองสามยอด
เนาะ
ไม่ได้เอาหลาย
สิปลูกไว้
อ๋อนั่งเอาแต่มันเอาไว้พ่อมาพ่อก็บอกเอาออกดีๆออกแล้วนะ ว่าที่แถวแคมหัวแถวอันเฮือนก็มีอยู่
เก็บไว้บ่พอกเลย
อ๋อ เออเนาะดิเอา
ได้เลยบ่พอกว่ะ
พ่อเอาไปเลย
เก็บไทยเก็บมา
อืม เก็บได้หลายได้หลายเก็บได้หลายได้หน่อยบานมาแข่งโอ้โหออกมาก็หลาย แต่แถวทั้งครอบสิบ่ออก
เออ
หรือว่าล่ะหยุ่มเส้นนี้ได้บ่เนาะดิ
ขันตูดเลย
ปลูกอยู่บ่นี่นะ
เนาะ
เอามาปลูกอยู่บ่นี่
มันสิตาย
ไม่สิปลูก
อืมเชิญ
อือหือ ยุงกะแบบทำร้ายร่างกายจังกันจริงๆ
มันมันตายแล้วไม่ต้องมาให้ดู
บ่ให้หรอก
อืมหนูกัดหน้ากัดตา
นี่เป็นหยุ่มเป็นหยุ่ม
เราเป็นคนสวยอยู่กันเลยอยากกัด
เก็บไว้สิเอาให้เก็บให้
เอา
อืม
เอาไป ชื่อ
หญ้าน้อยก็หลายอีหลี
โอ้ยุง ยุงกัดก้น
ยุงก็หลายอีหลีนี่น่ะแถวข้างขอบแถวอย่างนี้เก็บออกเลยหญ้านี่
โอ้ยุงยุงยุง
อะ
อืม เออกัดแขน
กัดแขนกัดขากัด
กัดหลังกัดก้น
หลัง
โอ้ยุงกัดหลัง
อันนี้เอาออก หญ้าแถวแคมมันเอาด้วยจะเอาแถวนี้
มันไม่เป็นไฟ
เว้ยนี่มันต้นอย่างวะ ต้นหมากอันนั้นที่บอก
ปาไว้เลย ปาไว้โลดเถอะ
ทางขอบทางอย่างก็สิเน้นออกหน่อยนึงเนาะแต่สิเน้นหลายที่สุดแม่นทางในนี่เนาะเนาะบทอื่นก็สิบ่เอาออก
อืม
เพราะว่ายุงหลายโพดไว้เปิดศึกกับยุงมื้อหน้าเอามื้อนี้บ่ไหว
บ่เอาออก เออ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 ยุงกัด
เฮ็ดตั้งแต่ตอนเช้าตอนหยังก็แบบ บ่มียุงอยู่แต่หักฝนตกซะ
นั่นทุกคน
ตอนนี้ก็มาเฮ็ดเลยแบบยุงสลุนวุ่นวาย
ยุงชีจอมหามไปมือเดือบุฮู
แม่นก็สิเที่ยวเฮ็ดได้พอสำเร็จสำนึกแล้วค่อยพอเนาะเนาะมื้อหน้าค่อยมาเฮ็ดต่อเนาะ
เออโอ้ยุงกัดหลัง
โอเคประมาณนี้แหละเนาะเอาประมาณนี้บ่ได้แล้วบ่
โอ้เราเลยไหลที่ตุ้มเตอร์
อืมบ่ต่างกัน นี่
โอ้ต้นอันนี้ต้นเยอะ
เออ โอเคเดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวต้องดีมให้เบิ่ง นี่ทุกคนอันนี้แบบมันเป็นของอันผักผักอย่างเนาะอันนี้น่ะเป็นยอดของผักหอมลาบนี่แหละ มันแก่มันอย่างก็บอกออกอันนี้มันทรายอันนั้น
บางเทื่อมันฟื้นตู
นี่แม่นบางทีมันฟื้นโตอันนี้จะเป็นหอมลาบเนาะยังต้นน้อยๆแหละ อันนี้มันผักที่ถ้าเอาไปทาเส้นหน้าละสิวยุบแต่ก็
มึงจับมือน้องได้
น่า บางคนก็ได้ผลบางคนก็ไม่ได้ผลเนาะเนาะ ซึ่งด้าเก็บมาเป็น กำเลยอย่าเมื่อกี้เอ้ย
เอาไว้ทดลอง
แมนโอเคนะคะทุกคน
ปิดคลิปอยู่นี่หยุง
แบบ ยุงยุงที่ห่ามไปตอนเดมูเลย แบบอือยุงหลายอีหลีแล้วมื้อหน้าน้องดิมกับน้องด้าค่อยมาอันเอาออกอีกหน่อยน้ำอื่นเช้าหน่อยเนาะค่อยมาเก็บออกอีกก็ได้เพราะว่ามื้อนี้แบบบ่ไหวแบบโอ้โหยุงหลายแหงเมื่อกี้อูดยุงมาน้องดิมก็ลงไปเหยียบจนแบบ
เคี้ยวเคี้ยว
อ่าไฟ อีหยังวะอันบอนไตยุงค่ะเนาะมันแบบบ่บ่แบบบ่ได้จูดเออมันหักออกแล้วก็ ยุงก็เลยมากัดเฮาต่อโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมและน้องด้าก็ขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ฝากพี่
อันนี้พองนาไรเดอร์
เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งโฆษณาน้องดีมน้องด้าด้วยนะคะจบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าให้คลิปต่อไป
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีบังดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวความว่าสบายดีสวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะเออสรุปคลิปนี้แบบมันบ่มีเรื่องบ่มีราวอย่างเลย
ยุง
ยังวะมาเก็บกับเก็บบ่หมดอีกได้เพราะว่ายุงหลายอีหลีเดี๋ยวมื้อหน้าค่อยน้องดินมึงได้ค่อยมาแซมเนาะแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปก็ได้
อย่าลืมเอาไปพองหน้าเด้อ
แม่นอันนี้ของดีไปพอกหน้าละสิวยุบ แบบบางคนใช้ดีก็อ่านยุบไวบางคนนั้นก็บ่ยุบแล้วเนาะอิงตามคนใช้ถึกใช้บ่ถึกโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบายอ้า
แม่ ส่วนไอดีมหัน ทุกคนมันต้องคิดหลายที่ไอดีมยังมีสิวพอ